มาจ้าลูกค้าสำหรับผู้ใดที่มองหารถแทรกเตอร์ MU5702 จ้ารถสภาพนางฟ้าเลยจ้าคันนี้รถปี 66 จ้าพี่น้องเฮามาชมความงามกันใกล้ๆเลยจ้ารถคันนี้จดทะเบียนใส่ปี 66 จ้าผ่านการใช้งาน 400 ชั่วโมงจ้าตามที่เซลเปิดให้เบิ่งเมื่อกี้นี่เนาะเบาะก็ยังสวยอยู่จ้าพี่น้องปุ่มเกียร์ต่างๆยังสภาพดีอยู่จ้าพี่น้องปุ่มเกียร์ต่างๆยังสภาพดีอยู่จ้าท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์บ่ทันได้ตัดได้งานจ้าพี่น้องจุด mark ยังอยู่ครบเลยจ้าช่วงล่างสภาพดีบ่มีรอยเยิ้มจ้าพี่น้อง ช่วงล่างสภาพดีบ่มีรอยเยิ้มจ้า น็อตต่างๆบ่มีรอยขยับเลยจ้า กล่องโซล่าก็ยังเป็นชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานอยู่เนาะจ้าเนาะที่เปลี่ยนก็คือสิเป็นตัวกล่องน้ำมันเครื่องเนาะจ้าเนาะที่มีการเปลี่ยนมาแล้วจ้าส่วนกล่องไฮดรอลิกจ้าพี่น้องอันนี้ก็ยังเป็นชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานจ้าเพราะว่ามองง่ายๆเลยว่ามันมีจุด mark จุดแต้มอยู่เนาะจ้าเนาะ สลักต่างๆบ่ได้หลุดหลวมจ้าพี่น้อง ตรงข้างหน้ายังสภาพดีอยู่จ้าบ่มีรั่วซึมจ้ายางหน้าสภาพดีใช้งานได้อีกโดนจ้าพี่น้องก็บอกได้เลยว่าตัวนี้ยางหน้า 90% จ้ากระทะล้อหน้ากระทะล้อหลังจ้าพี่น้องสภาพดีบ่เสียรูปจ้า ชิ้นส่วนต่างๆบอกได้เลยว่ายังอยู่ครบอยู่จ้าพี่น้องด้านหน้าบ่มีรอยชนบ่มีรอยกระแทกจ้าฝาครอบเครื่องยังสภาพดีจ้าใบมีดดันดินหนาผ่านการใช้งานมาหน่อยตามระยะที่400ชั่วโมงจ้าพี่น้องใบมีดดันดินหนาผ่านการใช้งานมาหน่อยตามระยะนี้400ชั่วโมงจ้าลูกค้า สภาพยังดีอยู่เลยจ้าช่วงล่างก็บ่ได้โดนชนโดนกระแทกเนาะสำหรับถ้ารถคันใดที่ผ่านการใช้งานมาแบบบุกบั่นเนาะพี่น้องช่วงล่างก็อาจสิโดนชนตอไม้ชนหินประมาณนี้เนาะจ้าเนาะแต่ว่าส่วนนี้หรือว่าคันนี้ก็ยังสภาพดีอยู่จ้า สติกเกอร์บ่มีหลุดลอกล่อนจ้าพี่น้องสติกเกอร์จากโรงงานเลยจ้าแล้วก็ฝาครอบเครื่องบ่มีรอยบุบเบี้ยวจ้าบ่มีรอยขีดข่วนจ้าพี่น้อง งามๆเลยจ้า ท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์บ่มีรอยเยิ้มจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ใดอยากได้คันนี้ไปใช้งานจ้าคุ้มค่าสุดๆเลยมาพร้อมกับเวทถ่วงล้อหลังจ้า ตัวนี้มาพร้อมกับเวทถ่วงล้อหลังเนาะข้างละ2ลูกจ้าเปิดราคาอยู่ 780,000 บาทจ้าพี่น้องเปิดราคา 780,000 บาทจ้าตัวนี้สามารถดาวน์ได้ดาวน์ 80,000 บาทจ้า อุปกรณ์2ชิ้นใบดันนาผานหลังจ้าพี่น้องอุปกรณ์2ชิ้นใบดันดินนากับผานหลังจ้าปรับสภาพพร้อมใช้งานเลยจ้าพี่น้องอันนี้ก็คือส่วนที่เพิ่มเติมก็ต้องได้เก็บสีแล้วก็เช็คระบบไฟแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เนาะจ้าเนาะ 780,000 บาทอุปกรณ์ใบดันนากับผานหลังสำหรับลูกค้าผู้ใดอยากได้ผานพ่วนก็เลือกเป็นผานพ่วนก็ได้จ้าหรือว่าลูกค้าผู้ใดอยากได้ผานบุกเบิกก็เลือกเป็นผานบุกเบิกก็ได้จ้าพี่น้องคันนี้เลยจ้ารถปี66สภาพดีจ้าบอกได้เลยว่าสภาพโดยรวม 90% จ้า สนใจก็โทรสอบถามได้เลยจ้าพี่น้อง 0942640798 จ้า 0858529515 0652821688 จ้า 0628622175 จ้ารถคันนี้จอดประจำการอยู่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นจ้าพี่น้องร้านแทรกเตอร์ฟาร์มตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจ้าโทรสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงจ้าพี่น้องหรือว่าลูกค้าสิแวะมาชมได้ตลอดเลยจ้าพี่น้องร้านบ่มีวันหยุดจ้าพี่น้องร้านเปิดทำการทุกมื้อทุกมื้อจ้า